นี้เป็นปีจัดเรือพลาสติกนะหลายๆวัดก็สนุกนะครับประสบความสำเร็จอย่างเช่นวัดช้างที่ผ่านมาเยี่ยมไปรอเลยรถของไหนเรือทั้งคู่เข้าเทียบทุนแล้วลำนางสามแดงน้ำน้ำเงิน แต่เรือไปตามลูกมาด้วยเพราะมันต้องให้คะแนน ลงประจำเรือกันด้วยที่สมัครหลายลำ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วจริงๆด้วย เพชรวังอ่าง สี่ร่องน้ำแดงกล้วยคนหาปลา
เอาละเว้ยเราไม่รู้ว่าเรือที่ไหนบ้างนะครับเพชรวังอ่างสี่กับกล้วยคนหาปลาไม่รู้ว่าเรือที่ไหนนะครับตอนนี้จู้จี้ดูดีดูดูดู
ไม่รู้ว่าใครชนะกัน เรือทั้งคู่สูสีกันมา
จู้จู้
เอาเลยไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มาแล้ว ดูดีดูดี
กล้วยคนหาปลา
ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วกล้วย
ร่องน้ำแดง เพชรหวังอ่างร่องน้ำเงินสูสีเมื่อกี้คู่นี้แหละคู่มันไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะ
กล้วยเพชรกล้วย เหลืออีก100 เมตรสุดท้ายเลย กล้วยเพชรกล้วยเพชรกล้วยแล้วยังไง
อ๋อช็อตไปแล้ว หวังอ่าง กรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงให้กล้วย คนหาปลาล่องน้ำแดงเป็นผู้ชนะครับพี่น้องพายชิดไปแล้วออกมาเลย ออกมาแล้วจริงๆด้วย
ไอ้ คนหาปลาอยู่ในร่องน้ำแดง
แดงน้องไหน
ร่องน้ำเงินน้องไหน
อยู่ในร่องน้ำน้ำเงิน
ไอ้คนหาปลาน้องไหนน้องไหนว่าไงตอนนี้กำลังถูสี50 เมตรและกำลังสูสี
สูสีดูสิว่าเรือเสียท้ายนิดหน่อยน้องไหนตั้งลำได้แล้วตั้งลำได้แล้วดูดิคู่กี้ดูดีกันมาดูไม่แน่มองอย่างนี้ไม่แน่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครหมดหมดไม่หมด เอา
อย่าเบออย่าเบออย่าเมาอย่าเมาอย่าเมาว่าไงว่าไงว่าไงอย่าไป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 โอ้โห
กรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงให้ร่องน้ำแดงกล้วยคนหาปลาเป็นผู้ชนะครับพี่น้อง คู่ต่อไปสองพี่น้องร่องน้ำแดงเทมาอะไรต่อ ออกไปแล้ว
ไปเป็นไผไปเป็นไผเฮ้ คุณค่าขยะตะคุณค่าขยะตะไม่รู้ว่าใครไปได้ยังไงตรงนี้ทางคุณมันไหลดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้เห็นแล้วเรียกคนกันไปเลย
มึงหมันสองกับกล้วยคนหาปลาร่องน้ำน้ำเงินดูดิทั้งคู่ยังดูที่ดูดีขึ้นมา
เฮ้ย
โอ้ยดูดิว่าใครกันแน่
คนนี้แพ้
โอ้ย โอ้
โอ้ น้ำเงินไหลให้เล่นไป
ฮะ
ฮะ
มีแล้วกันไม่อาหารมาก่อนไม่ยอมกัน เมได้ไม่ต้องกลัวให้อยู่แล้ว เนาะพี่ไหวมีน้ำกีตาร์แล้วก็มาเลย มาจับฉลากตรงนี้เลย
เอา ใครอะไร โอ้โห ไอ้อะไรกล้วยไอ้กล้วยคนหาปลาอยู่ในร่องน้ำแดงมือมันตองลองน้ำเงินเฮ้ยไอ้กล้วยเอ้ยมาเมื่อทีแรกสองคนเนี่ย
น้ำแดง โอ้ ก็เรือมันล่มตั้งแต่นี่แล้วมันเนี่ย
โอ้ เฮ้ย
ช่วยคนหาปลาเป็นฝ่ายชนะอีกหนึ่งเที่ยวเข้าไปเล่นถ้วยกอ บึงหมันมาเล่นถ้วยขอครับ
ทำท่าหน่อย ทำท่าหน่อย ทำท่าเท่ๆหน่อย
เนาะจะจับฉลากเราก็ไม่ได้พักกันทั้งคู่เพื่อหาเรือผู้ชนะก่อน
เดียวโอ้มาเมื่อทีแรกเมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะมาลงเรือโอ้ยไม่คิดว่าจะเข้ามาสู่รอบลึกๆขนาดนี้ได้ อ้าว ระหว่างร่องน้ำแดงมือมันหนึ่งกับกล้วยหาปลาหมูตีไปกันทุนไม่เกี่ยวทุนไม่เอารักไม่เอายาวยาวตอนนี้เริ่มยาวแล้วใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวก็รู้เฮ้ยไอ้กล้วย ไอ้กล้วยว่าไงไอ้กล้วยว่าไงไอ้กล้วยโอ้ย
หมันใจ
มามาเลย
คนหาปลา
เดี๋ยวใช้คือมันหนึ่งเลยน้ำแดง ไอ้กล้วยตาดีแล้วมัน
แพ้สิ่งที่สามนะครับ
เปิดไหมโอ้โหเอาที่ไม่ดังแล้วอ้าวโห อีเที่ยวเนี้ยมันคนจะคุยกันมาแล้ว
จะยอมไม่ยอมดูแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมแล้วด้วย
ตอนนี้เที่ยวคุยกัน
มา
แล้ว
ไม่ยอม มาสามเที่ยวผมก็เจ็บตัวอีกแล้วสิ
โอ้ย
ออกมาเลย
อ้าวเฮ้ยไอ้หมาหมดไอ้กล้วยไอ้เอ๊มืองวดนี้ถ้ามึงชนะนะกูจะเรียกไอ้ขานขี้เลยวันเนี้ย เอา ยาวไปยาวไป ไม่ได้ กล้วย
คนหาปลา
โอ้โหมามืดเนี่ยไม่ธรรมดา หมดไม่หมดก็รู้ใครจะหมดไม่หมดใครจะอยู่ใครจะไปไม่ว่ากล้วยหรือไม่กล้วยใครจะมือไม่มือมันน่าจะหมดแล้วดูแล้วมันน่าจะหมด
ไม่ไหว ไม่ไหว ผู้เป็นเจ็บไม่รอช้ายกทองแดงเจ๊มาอะไร ตั้งน้ำแดง
เอาละเฮ้ยจะรู้ว่ามันถึงกล้วยแล้วก็มาเอโอเอด้วยเอาละเว้ยยาวยาว ตอนนี้ยาวยังไม่ทียังยาวอยู่ยังไม่สั้นยังยาวอยู่ยาวยาวเฮ้ยเฮ้ยไอ้กล้วย กล้วยจริงๆ
เหลือทั้งคู่ดูถึงมันมาดูแล้ว
เที่ยวเลย มามาที่มาเลย50 นาทีสุดท้าย50 นาทีสุดท้ายไปเลย50 50 นาทีสุดท้าย50 นาทีสุดท้ายยาว
ได้
ครับ